Anh yêu em rồi.
โคนิจิวะก็กลับมาพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria หนึ่งจุดสี่ Mobile กันอีกแล้วนะครับผมก็ในวันนี้เราก็อยู่กันกับช่วง How to Play นะครับผมหรือว่าสอนเอ่อ trick ต่างๆนั่นเองนะครับผมนะสอนเล่นสอน trick ต่างๆนั่นเองเนี่ยก็ในวันนี้นะเราจะมาสอน craft Bug Nest Magma กันนะครับผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะ ซึ่ง Bug Nest Magma นี้มีความสามารถในการไปจับแมลงที่อยู่ใน dungeon นะครับเอ้ยไม่ใช่ dungeon ใน Underworld นะครับหรือว่าในนรกนั่นเองนะครับผมนะมีความสามารถในการจับแมลงพวกนั้นเนาะ โดยปกติแล้วนะครับแมลงของในนรกเราจะจับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราใช้ bug net ธรรมดาไปจับเราจะติดไฟนั่นเองนะครับผมนะ เราจะโดน damage ก็คือเราจะโดนเผาจากแมลงที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวิธีการจับก็จะต้องใช้ bug net magma เท่านั้นถึงจับได้นะครับ ซึ่งแมลงใน Overworld จะเป็นเหยื่อตกปลานะครับผมนะจะสามารถเอาเป็นเหยื่อตกปลาได้อะไรแบบนี้เนาะ โอเคนะครับผมส่วนวิธีการ craft นะครับผมขั้นแรกเลยให้เราไปที่ Overworld นะครับไปตามหาเตาผิงอันนี้นะครับผมเป็นเตาเอ่อ Hell Hell อะไรสักอย่าง <laughs> ง่ายคือเตาเผานั่นเองเป็นเตาเผาของอ่าแร่ที่เราจะมาเผาทำแร่นั่นเองนะเป็นเตาเผาอยู่ในนรกปราสาทนรกนะครับผมนะสามารถไปตามหากันได้เลยนะครับผมนะใน Underworld เนาะหรือในนรกก็แหละเขาพูดเขาพูดง่ายๆว่านรกแล้วกันนะเผื่อ Underworld เราคนจะไม่เข้าใจว่าอะไรคือ Underworld นะครับก็ อาจจะพูดเร็วในช่วงในตอนต้นๆนะแต่ตอนนี้อยากจะพูดแนะนำให้ช้าๆให้ฟังช้าๆนะครับเผื่อ <laughs> บางคนแบบว่าพี่ครับพูดช้าๆหน่อยเนาะ โอเควิธีการ craft นะครับซึ่ง วิธีการ craft นี้จะใช้ได้สองรูปแบบอาจจะใช้ได้ที่ craft ได้สองอย่างก็คือเตาอันนี้นะเป็นเตาที่ใช้แร่ Titanium bar นะครับหรืออีกเตาหนึ่งจะเป็นเตาที่เป็นสีออกม่วงๆหรือเปล่าวะไอ้นี่มันเดี๋ยวอีกอันนึงจะเป็นสีออก แดงๆม่วงๆนะครับที่ใช้อีกแร่หนึ่งนะครับใน hard mode เป็นแร่ tier สามนะ แร่ที่สาม hard mode นะครับผมหลังจากที่เราเข้า hard mode แล้วเป็นแร่ tier ที่สามเนาะนะครับก็คือแร่ tier สามเนี่ยก็ใช้ได้หมดแหละซึ่งไอ้แร่นั้นจะเมื่อเราขุดมาเราต้องมา craft รวมกับเตานี้เนาะซึ่ง อ่าครับพอ craft เสร็จมันก็จะออกมาเป็นเตานี้นะครับผมนะซึ่งมันจะใช้ได้สองเตานะครับอย่างแรกเลยสมมติค่าแบบยังไม่เข้า hard mode นะครับผมนะยังไม่เข้า hard mode เราสามารถใช้เตาธรรมดานี้ได้เลยนะครับอ่ะ นะครับผมโอเคเมื่อเราเข้า hard mode แล้วเราก็สามารถใช้เตานี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้เตาแรกก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ขึ้นให้ craft เนาะ นะครับเพราะว่ามันจะใช้ต้องใช้แร่ไอ Hellstone นะครับผมแร่ Hellstone ที่สามารถหาได้ในนรกซึ่งมันจะเป็นอ่าถ้าอยู่ในนรกมันจะเป็นเหมือนแมกมานะครับเป็นเป็นแร่แมกมาเป็นก้อนแมกมาเนาะที่ติดอยู่ตามในนรกอะเมื่อเราไปขุดลาวามันจะมันจะรับเอ่อ มันลาวามันจะไหลนะครับน้ำลาวาจะไหลออกมาจากก้อนแร่นั่นเองนะครับผมนะเมื่อเราไปขุดนะครับผมนะจะเป็นแร่ที่เอามารวมกับแร่ obsidian นะครับเพื่อออกมาเป็นแร่ที่มีชื่อว่า Hellstone นะครับผมนะสามารถหาได้ใน Overworld นะ Underworld <laughs> นะครับผม นะครับผมโอเคนะครับก็เราสามารถ craft bug nest นี้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะโอเคเมื่อเราได้แร่มาแล้วนะให้เรามาเผาให้กลายเป็น Hellstone bar นะโดยการใช้ obsidian แล้วก็แร่ของแมกมาเนาะ นะครับมาเผารวมกันนะครับเขาเรียกว่าแร่แมกมาเนาะ นะครับโอเคเมื่อเผารวมกันเสร็จนะให้เราไปซื้อ bug nest ธรรมดามานะครับผมจาก เอ็น พี ซี ตะลุงนะครับซึ่งตะลุงที่ขายจะเป็นตะลุงตัวนี้ซึ่งจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ เอ็น พี ซี ที่จะมาในตัวที่สองของ เอ็น พี ซี จาก เอ็น พี ซี Guide เนาะ นะครับจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะ bug nest นะครับผมนะโอเคเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับผมได้แร่มาแล้วนะครับมันจะใช้แร่ hellstone ราวๆสิบก้อนเนาะสิบเมตรเนาะซึ่งเราสามารถ craft ได้เลยมาที่ตาโดยมาที่เตานี้นะครับผมนะ มาที่ตรงนี้กดเข้าตัว นะครับนี่ฮะจะขึ้นมานะครับผมนะใช้แร่ hellstone hellstone สิบห้าอันนะครับสิบห้าบาร์นะครับหรือสิบห้าก้อนนั่นแหละนะครับผมโอ้ยตอนแรกพูดผิดเนาะ hellstone สิบห้าก้อนนะครับผมหรือแบบถ้าใครแบบไม่ได้เอ่ออยากจะ craft ตรงนี้หรือว่าเตาเผาอันนี้เรากลายเป็นเตาเผาอ่า tier สองไปแล้วนะครับเป็นเตาเผาของแร่ธาตุบกไปแล้วนะก็สามารถทำได้เหมือนเดิมนะอ่านี่จะเป็นหน้าตามานี้ แน่นอนว่ามันจะ craft ในตัวไม่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวออกจากเตาแป๊บนึง นะมันจะ craft ในตัวไม่ได้นะในตัวจะไม่มีให้เรา craft นะครับผมนะ นะครับโอเคก็ต้องมา craft ที่เตาสองเตานี้เท่านั้นนะถึงจะสามารถ craft อ่า bug nest magma ได้นะครับลาวา อะไรสักอย่าง bug nest เนาะนะครับผมนะอ่า ก็นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยส่วนความสามารถเราก็บอกกันไปแล้วนะว่าความสามารถของมันจะสามารถจับแมลงที่อยู่ใน biome อ่านรกได้นะซึ่งเราเดี๋ยวเราจะไปลองจับให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นอ่า bug nest ธรรมดาไปจับให้ดูนะเผื่อคนจะไม่รู้นะว่ามันไม่สามารถจับได้จริงๆนะครับผม นะครับโอเคไปที่นรกเลยนะฮะ โอเค เดินลงไปข้างล่างก่อน ปึ๊บ อุ้ย ขอซูมจอออกนิดนึงนะครับผม โอ้ยใจเย็นพวก เอ๋ช่วงนี้มาดีเหลือเกินนะพอลายเกมไม่เจอ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตามหาแป๊บนึงนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนเนาะ บินหาก่อน เอ่อพอเวลาอยากจะรีวิวทำไมไม่ยอมโผล่ล่ะลูกเอ้ย <laughs> พอเวลาพอเวลาอีกเวลานึงทำไมไม่ยอมโผล่ล่ะพอเวลาอีกเวลานึงนี่โผล่ดีจังเลยเอ้ยไม่ใช่แก อืมอยู่ไหนนี่อ่ะ ตอนนี้ไงเจอแล้วนะครับผมนะโอเคเมื่อเราใช้ bug nest ธรรมดาจับนะครับเราจะจับไม่ได้นะ นี่เราจะโดน damage นะครับแอะ <laughs> ตายเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอถอดหมวกออกจากตัวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันจะสะท้อน damage จากไอ้ที่เราจับเนาะ มันจะสะท้อน damage นะครับผมทำให้เรา ได้ฆ่าผีเสื้อของเราไปนั่นเองนะเดี๋ยวขอไปดูอีกด้านนึงวาย demon โอ้ demon แรงนะเนี่ย เดี๋ยวขอหาอีกตัวก่อนนะครับเมื่อกี้มันโดนเกาะของเราสะท้อน damage ไปทีนึงตัวแตกเลย <laughs> โถ่เอ้ยอะไรกันเนี่ย อ๋อเผื่อใครไม่รู้นะสำหรับแร่ hellstone อ่าสำหรับอ่าแร่แมกมานะจะเป็นหน้าตาประมาณอ่า อ่านี่ฮะตรงอยู่ตัวในส่วนของตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรง ตรงนั้นตรงนั้นนะถ้าใครเห็นนะ <laughs> มันดูอาจจะไม่มันดูไม่ยากหรอกนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับแร่ในอีก part อื่นเนาะอ่าจะเป็นหน้าตามานี่นะครับเนี่ยเออ <laughs> ตัวแตกเลย เฮ้ย ไม่นะ โอ้ มันหายากนะเนี่ย กว่าจะหาเจอเนี่ย แต่ละตัว เดี๋ยวคราวนี้ถือบัคเน็ตก่อน <laughs> เนี่ยพอเราถือบัคเน็ตเราก็เจอกับไอ้พวกตัว จูตัวป่วนอย่างเงี้ย เออ นี่ครับผม โอเค อยู่ไหนเนี่ย ไม่นะ ที่เราต้องหามันอีกแล้วเหรอเนี่ย โถ จบแล้วชีวิต อืม ไม่เจอ ไม่เจอเลย ไม่นะ พออะไรอย่างนี้เราไม่เจอนี่นะ จบแล้ว <laughs> ฮ่า เหี้ยจังเลย อืม โอ้ ไม่ใช่พวกค้างคาวนี่ อืม ก็ไม่เจอนะครับผม เนื่ <laughs> องจากว่าเราเผลอฆ่าไปแล้วสองตัวเลยนะ นะครับ โดยการที่ไม่ได้ถอดชุดออก แล้วก็ไปกระแทกหน้ามันไปหนึ่งทีตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้เซนิตฟันไปอีกตัวหนึ่ง ร้องไห้ <laughs> นะครับผม โอเค ก็ถ้าไม่เจอก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า <laughs> เปิดเราเผลอฆ่าไปแล้วทั้งสองตัวนะครับผมนะ ก็สามารถมาจับได้เนาะ เอ้ยยา ตกใจหมดเลย อืม ไม่เจอนะครับ เพราะว่าเราฆ่าไปแล้ว แล้วโอกาสเกิดของมันก็น้อยด้วยนะ เราไม่ได้กินยาแบคเทิล ถ้ากินยาแบคเทิลไม่ใช่แค่พวกผีเสื้อเกิดแน่ๆ <laughs> โดนกระทืบตายในมันในนรกแน่ๆ เอ้ย เจอแล้วนะครับผมนะ นะครับ อ่ะ โดยปกติเราจับไม่ได้นะ ปกติเนี่ย ถ้าเราจับเราจะโดน damage นะครับ อ่ะ โดน damage ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง เป็นการเผาเลยนะครับ เดี๋ยว พวกค้างคาว ที่อยากจะหาไม่เลยนะครับ โอเค เราใช้บัคเน็ตแมกมานะครับ ตอนนี้เราโดนเราโดน burn จากไอ้นั่นอยู่เนาะ ปุ๊บ ใช้เป็นแบบไอ้ โอ้ยบ้าเอ้ย บินชน บินชนตัวแตกเลย อืม มันก็ไม่ได้จับได้แค่ไอ้มอนไอ้นั่นนะครับผมนะ มันสามารถจับมอนตัวอื่นได้ จับ อ่า จะเรียกว่ามอนไม่ได้ มันจะเป็นไอ้พวกตัวชนิดอื่นอยู่อีกนะครับ จะเป็นแบบยังไงอะ จำไม่ค่อยได้ มันจะเป็นแบบพวกมอนชนิดอื่นที่ไม่ใช่แค่ อ่า แมลงเนาะ จะเป็นมอนชนิดอื่นที่เราสามารถใช้บักเน็ตจับได้อยู่นะครับผมนะ แต่ไม่ใช่ไอ้พวกนี้นะฮะ ไม่ใช่ไอ้พวกนี้แน่นอน โอ้ย นะครับ โอเคนะ ก็สามารถไปค้าแล้วก็มาจับพวก เอ่อ แมลงที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ อืม เยี่ยม แต่เราฆ่าไปแล้ว แล้วก็โดนข้างขาฆ่าไปอีกหนึ่ง นะครับผมนะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องของเรานั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้เราสอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย ถ้าเรารู้ก็จะมาสอนกันนะครับผมนะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาจริงนะ รู้สึกเหนื่อยจังเลยเนี่ย หาไม่เจอจนวินจะจะสุดแมปอยู่แล้วเนี่ย เออ